สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC ของ MC999 ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะมีเลยน้องเลยมีสุดโปรมานำเสนอ เจ้า Isuzu นะคะ LDA นะคะว่าจะซิ่งขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะ อุ้ยคันนี้ขับนิ่มมากเลย ทุกคนนะคะ เกียร์ถอยหลังเนี่ยเขาจะช้อนขึ้นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวปอยจะพาขับเนี่ยนะ รอบๆร้านนะคะ อุ้ยขับนิ่มมาก อุ้ย น่าใช้มากค่ะ
เบาๆหน่อยอย่าซิ่ง อย่าซิ่ง
อุ้ยน่าใช้จริงๆทุกคนเนี่ยปอยได้มีโอกาสเนี่ยมาลองขับคันนี้นะคะ บอกเลยพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนอกสนใจอยากจะได้อีซูซุคันนี้นะคะ มาลองขับทดลองขับกันได้นะคะ ที่ร้านของเรานะจ๊ะเนี่ยทุกคนดูนะคะรุ่นปี 2019 ยังไม่มีนะคะ ถ้าปี 2020 นะคะ เกียร์ถอยหลังเนี่ย ทุกคนดูผักอย่างเงี้ย เห็นปะ อ่ะช้อนขึ้นอย่างเงี้ยนะคะช้อนเนี่ยเห็นไหมทุกคนดูมันจะมีกล้อง อุ้ยมันเยี่ยมมากเลย มันเยี่ยมจริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนมาทดลองขับนะคะ ที่ร้านของเรานะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะถอยหลังเราไปนู่นไปไลฟ์ที่ข้างหน้านะคะ โอเค โอ้ย มันแหลมจริงๆดูดิ กล้องชัดมาก ที่จริงมันชัดกว่านี้ มา โอ้ยดีมากเลย มันดี มันเยี่ยมจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะ ร้านของเราอยู่เลียบคลอง7ลำลูกกาปทุมธานีนะคะ เดี๋ยวพาซิ่งเลย พาซิ่งไปเลย อึบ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 โอ้โห ปึ๊บ สุดยอดนะคะ น่าใช้จริงๆนะคะ ท่านใดที่อยากจะได้รถ Isuzu นะคะ 1.9 นะคะ LDA นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 599,000 บาท ถูกและดีนะคะ ปี 2020 ด้วยนะ เดี๋ยวปอยจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ แล้วก็ภายนอกภายในนะคะ ผู้หญิงก็ขับได้นะ คันนี้เกียร์ธรรมดานะคะ ขับสะดวกสบายขับ ปืดปาดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชม ห้องเครื่องกันนะคะ นี่ดึงเบรกมือ Airbag ABS ครบนะคะ Full Option กล้องหลังชัดแจ๋ว เดี๋ยวเราไปชมกัน นะคะ เป็นไงทุกคนนะคะบอกเลยนะคะเจ้า Isuzu LDA เนี่ยมันสุดยอดมันเยี่ยมจริงๆนะคะผู้หญิงอย่างเราๆแบบนี้นะคะ ก็ขับได้นะคะเกียร์ธรรมดาเหยียบปื๊ดเหยียบปื๊ดเขาขนาดเครื่องนะคะ 1.9 แต่แรงม้าเขาเยี่ยมจริงๆนะคะ 150 แรงม้าโอ้โห เยี่ยมมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของนี้เลย หัวใจหลักของเขาห้องเครื่องรถนะคะ อ่ะ เห็นแล้วอยากได้นะคะ ทุกคนค่ะราคาไม่แพงนะ เพียง 599,000 บาทเท่านั้นค่ะ 599,000 บาท ถ้าคุณลูกค้า ไม่ได้ใช้เงินดาวน์สักบาทเนี่ย คุณจะผ่อนเดือนละหมื่นอยู่นะหมื่นนะ ปึ๊บ หาฝากระโปรงปึ๊บโอ้โห เปิดออกมามันชัดแจ๋วมันสวยมาก มันเหมือนน้องใหม่ป้ายแดงนะคะ เครื่องของเขาจะเงียบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเครื่องยนต์แค่ 1.9 แต่แรงม้าเขา 150 แรงม้านะคะแต่ เป็น ABS มี ปลอดภัยหายห่วงนะคะแอร์แบ็กก็มีกล้องหลังก็มีนะคะนี่เป็นไงเป็นไงถูกใจไหม แต่ถ้าถูกใจไม่ยากนะคะ เรามี2สีให้เลือกนะคะ มีสีขาวและก็สีบรอนซ์นั่นเองนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนอกสนใจคันนี้นะคะ ราคาเพียง 599,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฝากติดตามนะคะ เบอร์โทรของปอยนะคะ 0855514545 0855514545 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์พูดคุยกันได้นะคะ หรือว่าเบอร์โทรที่ MC99 นะคะ 020053532 วันนี้ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ